โอเคผมอ่ะวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซมวัยรุ่นคริปโตนะผมอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กราฟตัวของ Bitcoin แล้วก็ตัวของ Dogecoin แล้วก็ XRP นะผมซึ่ง จะไปเน้นทางฝั่งตัว Bitcoin แล้วก็ Dogecoin นะครับตัวของทางฝั่ง XRP เนี่ยก็คือผมลงไปคลิปที่แล้วนะครับก็คือสามารถย้อนไปดูคลิปได้นะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวก็จะบอกแบบคร่าวๆแล้วกันแบบว่าเป็นสรุปโดยย่อยนะครับแต่ว่าถ้าจะแบบว่าไปเจาะลึกจะเป็นคลิปที่แล้วนะสำหรับตัวของ XRP นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งตัว Bitcoin กันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับอ่ะก็ก่อนอื่นผมก็ถ้าใครที่สนใจนะผมอยากที่จะขอเหรียญอะไรให้ผมวิเคราะห์นะสามารถที่จะสมัครสมาชิกเข้ามาได้ก็จะมีขั้นต่ำ20 บาท 80 บาท 300 บาทนะผมแล้วก็จะมีVIP 5,000 บาท ตรงเนี้ยสามารถที่จะติดต่อส่วนตัวผมได้เลยนะครับสามารถที่จะพูดคุยส่วนตัวกับผมได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางของตัว VIP ซึ่งปรึกษาอะไรได้นะครับอะไรแบบได้หมดเลยนะครับก็อยู่ที่ท่านต้องการนะครับอันนี้ก็จะเหมือนจ้างผมทำงานก็คือราคาเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับลดจาก 10,000 บาทเป็นอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับตอนนี้ก็คือเป็นโปรโมชั่นอยู่นะครับก็เร็วๆเนี้ยเดี๋ยวประมาณตอนปีใหม่นะครับคิดว่า จะปรับขึ้นเป็นราคาเดิมแล้วนะครับอ่ะก็อันนี้ก็จะเป็นแบบส่วนตัว VIP นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งตัวกราฟกันเลยดีกว่าแล้วกันครับ ตัวกราฟเนี่ยตอนนี้นะครับตัวของทางฝั่ง bitcoin เนี่ยเรียกได้ว่ามีการปรับตัวลงมาแบบว่าค่อนข้างจะหนักนะครับพอเราไปเทียบกับตัวของแท่งวันเนี่ยคือตรงนี้ราคามันก็ยังอยู่โซนเดิมนะพอเราลองดูเนี่ยคือตรงเนี้ยผมมองว่าไอ้คลื่นที่มันเป็นแบบว่าคลื่นค่าเฉลี่ยมันคือเส้นตรงนี้แต่ว่าไอ้ที่เดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันลงเดี๋ยวมันอะไรเนี่ยอันเนี้ยคือมันคือช็อตที่แบบว่าผมว่า รายใหญ่เขาเล่นเพื่อต้องการที่จะ เอาเงินอ่ะก็คือทำรายได้ของตัว Exchange อ่ะนะครับผมว่ายังไงคือเขาก็ต้องทำรายได้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันมีคนที่แบบว่าเขา short เขา long เยอะซึ่ง Exchange หรือว่าตัวข้อมูลอะไรเงี้ยคือยังไงคือเขาก็ต้องมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่แบบว่ามันเห็นได้ชัดว่าตรงเนี้ยคือจุดที่ทำให้คนพอร์ตแตกตรงนี้คือจุดที่คนตั้ง stop loss ไปเยอะอะไรเงี้ยครับคล้ายๆเหมือน forex อะครับที่แบบว่าโบรกเกอร์เขารู้ข้อมูลแล้วทุกอย่างอะไรประมาณนี้ครับมันเลยทำให้เหมือนตรงเนี้ยเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันลงเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันลงเพราะว่า เขาทำรายได้ไงนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบอย่างแรกคือให้คุณเข้าใจตรงนี้ก่อนถ้าคุณเข้าใจตรงนี้ได้นะครับมันจะทำให้คุณสามารถมองอะไรได้ชัดเจนมากขึ้นหลังจากนี้นะครับว่าคุณต้องทำยังไงนะครับอ่ะอันนี้ก็จะแบบว่า จะบอกว่าเป็นลักษณะที่ทำไม XRP เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงไม่ใช่ XRP Bitcoin เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าเป็นประเด็นแรกนะครับที่แอดบอกว่าเนี่ยมันคือความจริงครับถึงแม้ว่าใครจะไม่ยอมรับก็ตามแต่ว่าเนี่ยมันคือความจริงนะครับอ่ะโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูตัวกราฟไอตัวของ Bitcoin กันเลยดีกว่าแล้วกันนะ Bitcoin เนี่ยแอดวิเคราะห์ไว้ว่าช็อตตรงเนี้ยนะครับ แอดมองว่ามันคือลักษณะที่เคลื่อนที่เป็น wave 1 2 แล้วก็ 3 เนาะ ตัวแรกปรับ 4 แล้วก็ขึ้น 5 นะครับ เห็นปะ จำที่เคยได้บอกเนาะ คือช็อตตรงเนี้ยนะครับแอดมองว่าไม่เป็น 3 แบบนี้แล้ว 4 แบบนี้ก็ 5 แบบเนี้ยอ่ะสักจุดหนึ่งแต่ว่าช็อตตรงเนี้ยมันคือคลื่นที่เรียกว่าเป็นคลื่น terminal อ่ะจำที่เคยได้บอกว่ามันคือ terminal impulse wave นะครับ ตรงเนี้ยมันคือ terminal แล้วพอมันเป็น terminal เนี่ยครับตัวกราฟตรงเนี้ยข้อเสียของ terminal เนี่ยคือเวลามันปรับจบเนี่ยราคาจะมีการทิ้งหลุดตัวของที่เป็นฐาน4ครับก็คือจุดเริ่มต้นของตัว wave 4นะไม่ตรงนี้ก็ตรงเนี้ยนะครับมันจะปรับตัวทิ้งหลุดภายในช็อตเดียว หรือว่าเป็นเวลาที่แบบว่าเร็วมากๆ ก็คือใช้เวลาแป๊บเดียวมีการปรับทิ้งลงมาเปี้ยงเดียวลงมาเลยนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็น terminal ซึ่งถ้าเป็น terminal impulse wave จริงๆนะครับ ราคาเขาเนี่ยยังไงก็ต้องปรับลงมาตรงนี้ครับ ตรงที่เป็นราคา 78.6 นะครับ ก็คือ 78.6 ก็คืออันเนี้ยเป็นอย่างต่ำเลยครับ ก็คือ 83,000 ซึ่งตรงเนี้ย Bitcoin เขาเนี่ยยังลงต่อได้อีกประมาณเรียกว่า 26%นะครับ อันเนี้ยก็คือจะเป็นตัวของ Terminal Impulse Wave นะครับ มันก็จะลงได้อีก 26%ดังนั้นช็อตตรงเนี้ยนะครับ ก็คือก็ Bitcoin เนี่ยจะลงได้อีก แล้วถ้าพูดในหลักความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นบ่อยอะคือ Terminal Impulse Wave อะยังไงก็ลงมาหลุดตัวของฐานจุดเริ่มต้นนะครับ ก็คือตรง 74,500 ทำไมรู้ไหมเพราะว่า Terminal มันคือจุดจบไงก็คือมันคือปลาย wave นะครับ มันคือปลาย wave แล้วนะครับ ดังนั้นช็อตตรงเนี้ยยังไงแอดมองว่าเดี๋ยว 83,000 หรือ 74,000นะยังไงก็ลงมาอย่างให้เห็นได้ชัดนะครับ ใครที่มองว่ามันจะขึ้นต่อถามว่ามันขึ้นได้ไหม มันก็ขึ้นได้ แต่ว่าถ้ามันลงถ้ามันเป็นแบบนั้นอ่ะ คือราคามันจะมีการ sideway ไง มันก็จะแบบว่า sideway อยู่ในกรอบตรงเนี้ยอ่ะแต่กว่าจะถึงตอนนั้นนะครับแอดรู้ก่อนอยู่แล้วว่าราคามันต้องการจะขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะเห็นที่ที่มันฟอร์มตัวลงอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในทางฝั่งของตัวลักษณะ Bitcoin เนาะนั้นตรงเนี้ยคือแอดจะแทงไปทางหน้าลงมากกว่า เพราะด้วยความที่แบบว่าคือมันเห็นได้ชัดอะเพราะว่าด้วยความที่แบบว่าตรงเนี้ยมันคือปลาย wave ด้วย มันก็มีคือแอดไม่ค่อยได้ดู divergence หรอก เพราะว่าบางทีบางช็อต divergence มันจะมีแบบว่าที่มันจะมีหลอกด้วยนะครับ แต่ถ้าเราดูในตัวของ IO อะใน week อะมันมีอยู่นะครับ มันมีอยู่ตรงนี้เนาะ ก็คือช็อตตรง wave 3มา wave 5นะครับ เห็นปะเนี่ยมันมีแค่ช็อตตรงนี้นะครับ ที่เป็นแบบว่า divergence จริงๆเนาะ ถ้าคุณจะมองว่า divergence คือตรงเนี้ยนะครับ มันได้มันแค่แบบว่า high กับหัวหนึ่งแต่ไอ้3กับ4เนี่ยไม่ได้ละ มันกินหัวละ มันคนละคลื่นกันละนะครับ ดังนั้นตรงเนี้ยก็คือมันมองไม่ได้ ดังนั้นคือมันมองได้แค่ wave 3กับ wave 5ภายในเวลาสั้นๆ ดังนั้นตรงนี้แอดจะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ แอดจะนับไปเลย เพราะว่าด้วยความที่แบบว่า เหมือนพอมันเข้าใจแล้วมากขึ้นอ่ะคือแอดจะไม่ค่อยดู indicator แล้วนะครับ เพราะด้วยความที่แบบว่าสุดท้ายอ่ะมัน indicator แอดมองว่ามันใช้ได้แค่ในภาพย่อยซะส่วนใหญ่นะครับอ่ะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น ทางฝั่งของ Bitcoin หน้าตาคลื่นเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับมันก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมก็คือแบบว่าเรานับได้ยากจังเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวกราฟมีการขึ้นมีการลงขึ้นลงขึ้นลงแบบอะไรก็ไม่รู้ว่าแบบว่าเดี๋ยวปรับขึ้นปรับลงตรงเนี้ยมันคือสาเหตุเพราะว่ามันคือการเคลื่อนที่แบบเป็น terminal ไงนะครับดังนั้น short ตรงเนี้ยนะครับยังไงราคาก็ปรับตัวลงมาถือว่าปรับเป็น3หรือ 74,000นะครับเป็นบริเวณอย่างต่ำเนาะอ่ะเดี๋ยวเราดูทางฝั่งของตัว Bitcoin เลยก่อนแล้วกัน Bitcoin ตรงเนี้ยนะครับก็คือยังไงตรงเนี้ยนะครับถ้าหากว่า คุณเล่นในฝั่งของตัวฝั่ง short นะครับยังไงตรงเนี้ยก็มั่นใจได้เลยว่าราคาเนี่ยเขาจะไม่ขึ้นเกิน 126,000 เพราะว่ามันคือจบแล้วไงมันมีการ confirm ขนาดนี้แล้วนะครับแต่ถ้าราคาขึ้นมาเกินตรงเนี้ยนะครับแอดมองว่าค่าขึ้นมาเกินเนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นเกินนิดเดียวแล้วมันก็ลงนะครับเพราะว่า ขึ้นจริงๆอ่ะมันคือลงแต่แค่ไอ้ที่ขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาเพราะว่ารายใหญ่เขาต้องการที่จะทำกำไรอีกรอบนึงนะครับเราก็ใช้โอกาสตรงเนี้ยในการที่จะ เล่นทำกำไรของเราเหมือนกันถ้ามันขึ้นมาแบบนั้นนะก็คือคุณต้องอ่านเกมให้ออกนะคือคริปโตมันเป็นแบบนี้นะครับมันด้วยความที่แบบว่าสภาพคล่องมันน้อยนะครับจำนวนเงินที่มันมีอยู่อ่ะมันน้อยอยู่นะครับถ้าเทียบกับหุ้นกับทองคำอะไรเงี้ยนะครับถ้ามันมีเงินเยอะระดับหนึ่งแล้วก็การรวมหัวกันหน่อยนึงอ่ะคือยังไงคือมันก็ลากได้อยู่แล้วนะครับอันนี้คือพูดในหลักความเป็นจริงเนาะดังนั้นก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นในทางฝั่งของตัว Bitcoin นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่ง Bitcoin นะครับ short ตรงเนี้ยนะครับถ้าคุณมองเนี่ยคืออาจจะเป็นลักษณะที่มีการเคลื่อนที่ลงมา wave 1ตรงเนี้ยอาจจะปรับ2นะครับตรงเนี้ยนะครับมีการทิ้งลง wave 3ลงมานะครับแต่ยังไงแอดมองว่า3ยังไม่จบนะครับอาจจะใช้เวลาสักหน่อยตรงเนี้ยอาจจะลงมาก่อนแล้วก็ปรับ4หรือแล้วก็5ลงไปนะครับ แบบนี้นะนี่ประมาณนี้ครับ นี่ก็คือ4 sideway หน่อยนึงแล้วก็5ลงไปอีกช็อตหนึ่ง ซึ่งเนี่ยมันจะลงไปประมาณตีว่า ประมาณ 7-8 หมื่นอะประมาณเนี้ยนะครับในช็อตที่แอดมอง wave 3ตรงเนี้ยเผลอๆอาจจะหลุดไปอีกนะครับนี่ คือในลักษณะของตัวดีกรีอ่ะมันเกินแล้วนะเอาตรงอ่ะคือพอมันไปดูดีกรีมันเกินแล้วแต่ว่า พอมันมีการทิ้งมาหนักขนาดนี้มองว่ามันอาจจะลงได้อีกนะครับบางทีการเคลื่อนที่ตรงเนี้ย มันไม่ได้เคลื่อนที่เป็น impulse เนาะมันเคลื่อนที่เป็น extension not identify ก็คือแบบว่า มันลงแบบว่านับไม่ได้นะลงนับไม่ได้ไปนู่นประมาณแบบว่า9สวิงอะลงไปนะครับแต่ว่าแอดจะใช้ในหลักการ impulse เนาะเพราะว่าคนเข้าใจง่ายสุดนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะนับเป็นตัวเลขได้ไงก็คือเรียงต่อเป็นแบบว่าเป็น 1 2 3 4 5 ไปคนเขาก็เลยแบบว่าเข้าใจกันตรงนี้มากกว่าก็ใช้ตรงนี้ไปก่อนนะครับอ่ะดังนั้นตรงเนี้ยก็คือ ไอตัวของ Bitcoin เนี่ยแอดมองว่ายังไงตัวราคาเขาเนี่ยก็จะมีการปรับตัวลงมาก่อนนะครับถ้ามันจะขึ้นไปเลยนะมันค่อนข้างยากนะครับนอกจากขึ้นไปสุดท้ายก็ปรับตัวลงมาอยู่ดีเพราะว่าขึ้นไปกินสภาพคล่องนะครับอันเนี้ยก็จะเป็นทางฝั่งตัว Bitcoin นะครับวิเคราะห์คร่าวๆประมาณนี้ว่าเนี่ยคือโอกาสปรับตัวลงต่อมีสูงและภาพใหญ่ช็อตตัวเนี้ยโดยสรุปแล้วเนี่ยแอดมองว่าเนี่ยมันก็จะปรับไปประมาณ หลุดมันปรับหลุด low ตรงนี้แหละนะครับแต่ในภาพใหญ่ประมาณโซน 83,000 หรือ 74,000นะอ่ะประมาณนี้ที่มองจะลงไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งตัว Dogecoin แล้วกันครับอันนี้ก็ Bitcoin เรียบร้อยแล้วครับอ่ะ Dogecoin นะครับตอนเนี้ยก็คือ มีการปรับตัวลงเรียกได้ว่าลงมาเท่าไหร่เนี่ยลงมา 58% นะครับโหโคตรหนักนะครับ 58% เลยนะครับตัวของ Dogecoin เนี่ยครับก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างจะหนักเนาะซึ่งช็อตตรงเนี้ยตัวของ Dogecoin นะพอเรามาดูจริงๆอ่ะคือจำที่แอดบอกได้ใช่ไหมว่ามันจะมีตัวของ Channel ตรงนี้อยู่นะครับนี่ Channel ตรงช็อตตรงนี้อยู่ ที่แบบว่า ราคา มันจะไต่ตัวของ Channel ไปนะครับนี่มันต้องตีด้านล่างดิ ครับนี่เนาะ นี่คือมันจะไต่ Channel ไปจำที่เคยได้บอกไปใช่ไหมคือถ้าว่ามันหลุด Channel เมื่อไหร่ช็อตตรงเนี้ยนะครับซึ่งก็คือหลุดแถวประมาณสักโซน 0.43 เนี่ยคือมันค่อนข้างจะน่ากลัวสำหรับตัวของ Dogecoin นะครับน่ากลัวตรงเนี้ยคือน่ากลัวยังไงน่ากลัวคือแบบว่าราคามันก็จะปรับตัวลงมาแถวฐานเดิมนะครับก็อาจจะลดประมาณสัก 50-60% นะครับเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกติเนาะ ดังนั้นตรงเนี้ยก็คือราคาอาจจะเป็นลักษณะตรงนี้ลงมานะครับก็คือมันก็จะกลับมาหา low เดิมของมันอ่ะหรือไม่ก็ Dogecoin ช็อตตรงเนี้ยนะครับถ้าหากว่าอยู่ๆแบบอีลอนมัสหรืออยู่ๆใครสักคนเนี่ยแอดบอกเลยนะถ้าใครสักคนที่แบบว่ามีแบบว่า เสียงข้างมากเขาเรียกว่าพูดอย่างกันแล้วก็อย่างกัน <laughs> อย่างกันเลือกตั้งอ่ะก็คือ เขาเรียกกันอะไรวะไอเป็นผู้นำทางด้านโซเชียลอ่ะประมาณนั้นแหละก็คือใครที่บอกว่า มีเสียงตัวเนี้ยเยอะอยู่อ่ะแล้วอยู่ๆแบบว่าอย่างเช่นอีลอนมัสหรือซีซี่หรืออะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับคริปโตด้วยนะอ่ะแบบอย่างเช่นอีลอนมัสอ่ะมาโพสต์หรือมาบอกอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับ Dogecoin หรืออะไรเงี้ยหนักๆเลยช็อตตรงเนี้ย Dogecoin เขาเนี่ยสามารถที่จะช็อตเดียวก็คือขึ้นทะลุขึ้นไปบอกว่า1ดอลลาร์ได้เลยนะครับตรงเนี้ยทำไมเพราะว่าด้วยความตรงเนี้ยภาพใหญ่เขาเนี่ย คือพอเรามองนะคืออาการตรงเนี้ยมันสามารถที่จะมองได้ว่าช็อตตรงเนี้ยเหมือนเป็นอะไรบางอย่างตัว triangle อะ เนี่ยแบบเนี้ย A B C D E แบบเนี้ย แล้วขา E ตรงเนี้ยปรับเป็นลักษณะที่เป็น E แบบเนี้ยเนี่ย1 2 3 4 5แบบเนี้ย เป็นตัวของ triangle แบบนี้ช็อต A จะขึ้นไปแรงเนี่ยในกรณีแบบว่าใครมาโพสเนี่ย หนักๆเนี่ยมันไปได้จริงนะแอดมองมันไปได้จริงเลยนะครับก็คือตรงเนี้ย Dogecoin พูดได้ค่อนข้างยากเลยนะครับก็คือก็ต้องลุ้นอะลุ้นให้มีคนแบบว่าที่มีเสียงในโซเชียลอะเข้ามาโพสอย่างเช่นอีลอนมัสซีซี่เลยแบบที่บอกว่าเข้ามาโพสไม่ใช่แบบว่าแค่โพส Dogecoin เฉยๆคือมาโพสแล้วต้องทำอะไรบางอย่างอย่างเช่นบอกว่าโพสปุ๊บแล้วก็ประกาศว่าในเทสลาเนี่ยต้องบอกว่า สามารถซื้อด้วย Dogecoin ได้ตอนนี้ เราซื้อ Dogecoin เป็นทุนสำรอง reserve อะไรประมาณนั้น คือถ้าหากว่าพูดแบบนี้เมื่อไหร่แล้วประกาศไปเมื่อไหร่ Dogecoin พุ่งขึ้นทะลุ1ดอลลาร์แน่นอนนะครับไอ้ตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบว่าช็อตของตัว ที่ทำให้ตัวของราคาเนี่ยเขาปรับตัวขึ้นได้นะครับอันนี้ Dogecoin มันมีหวังอยู่นะครับเพราะว่าด้วยความที่แบบว่า ในภาพใหญ่ช็อตตรงเนี้ยคือเรามองได้ว่าตรงเนี้ยมันไม่ wave 5ก็ wave B ไงมันพูดได้ยากอะแต่ว่าพอมันเป็น wave 5มันจะเป็นลักษณะที่มันเป็นแบบว่าเลื้อยๆขึ้นไปนะครับมันบอกได้ยากว่ามันคือ 5 หรือ B นะครับแต่เรารู้แค่ว่าเนี่ยราคามันจะสวิงหนักแบบเนี้ยพอมันเป็นลักษณะที่มันเป็นลักษณะนี้มันขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่ะพอเรามาดูในตรงเนี้ยคือราคามันหลุดไปแค่ไส้ครับแต่หลักความเป็นจริงอ่ะมันยังไม่หลุดเนาะดังนั้นตัวเนี้ยก็ต้องรอลุ้นอีกทีว่าหลุดหรือเปล่าถ้ามีการปรับตัวลงมาแล้วหลุด 0.5 ดอล 0.4 ดอลในเมื่อไหร่ตรงเนี้ยก็คือก็ Dogecoin ก็จะเริ่ม อันตรายแล้วนะครับอ่ะก็รอลุ้นแล้วกันครับก็หวังว่าจะมีพ่ออีลอนมัสก์นะครับเข้ามาโพสต์อาจจะมีการพูดถึงถ้าอยู่มีบริษัทซื้อ Dogecoin เป็นทุนสำรอง reserve อะไรแบบนี้เมื่อไหร่นะครับแอดมองว่านี่แหละครับของจริงว่ามันมาแน่นอนนะครับมันมาแน่นอนเร็วๆนี้นะครับตัวของ Dogecoin ก็มีลุ้นอยู่เนาะคือตอนนี้แอดมองในทางของตัว altcoin เนาะ altcoin คือ altcoin ในทางฝั่งที่แอดมองเนี่ยคือแอดไม่รวม Ethereum นะ <laughs> Ethereum Bitcoin เนี่ยแอดมองว่ามันถ้าพูดในหลักตลาดคริปโตอ่ะมันเหมือนจะเป็นตัวเดียวกันนะครับแต่จริงในหลักความจริงมันไม่ใช่นะแบบว่าตัวอย่างเงี้ยแต่ว่าแค่ใน เขาเรียกว่าเหมือนกับแอดจะตัดออกจากเอาคอยไปก็คือเหมือนกับ Ethereum ก็คือ Ethereum ไปเลย Bitcoin ก็คือ Bitcoin ไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับเอาคอยเนี่ยแอดจะมองแบบว่าอย่างเช่นแบบ Dogecoin XRP เนี่ยถ้ามันจะขึ้นเนี่ยมันก็2ตัวนะครับวนๆอยู่ประมาณนี้ที่แบบว่าเป็นกระแสมากสุดในทางของตัว สหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ทางของตัวที่แบบว่าคนไทยรู้จักกันเยอะสุดก็จะแบบว่า XRP Dogecoin อย่างนั้นเนี่ยแอดมองว่า altcoin ถ้ามันจะมามันก็จะมีแค่2ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าตัวไหนเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้คือเท่าที่รู้อ่ะคือ XRP อ่ะมันมาแล้วแหละก็คือมันขึ้นมาแล้วตั้งแต่แบบว่าช็อตแรกนะครับก็คือขึ้นมา 400% แล้วแต่มันจะขึ้นอีกหรือเปล่าตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาทางของตัว XRP แล้ว XRP เนี่ยคือแอดตีไว้สำหรับคลิปที่แล้วเนาะที่ได้บอกว่าเนี่ยคือราคาเขาเนี่ยนะครับ มันจะมีช็อตที่แบบว่าทำให้ความคิดคุณเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวมันจะมีมาแน่นอนซึ่งตอนนี้มันมีมาแล้วนะครับก็คือราคามีการ spike ลงขนาดนี้ ถ้าใครเล่น future นะครับความคิดเปลี่ยนแน่นอนนะครับเพราะว่า1ก็คือพอร์ตแตกไม่ว่าจะเล่น future ไหนก็ตามนอกจาก X1 แต่ถ้าคุณเล่น X1 มันก็เหมือนเล่น spot นะครับก็คือมันแตกแน่นอนถ้าไม่ได้มีเงินเติมในตัวของพอร์ตเลี้ยงไว้นะครับอ่ะไม่ว่าจะเล่นถ้าเล่น isolate แล้วไม่ได้เติมไว้แตกนะครับแต่ถ้าเล่น cross เนี่ยก็ถ้ามีเงินเติมไว้ก็อาจจะแบบว่ารอดอยู่นะครับ ซึ่งดังนั้นตัวนี้ก็คือ ตัวของ XRP ครับเท่าที่ดูเนี่ยคือราคาเขาเนี่ยถ้าเราพูดในเชิง pattern เนี่ยเขาทำ 3 ได้แล้วนะเห็นปะเขาทำ 3 ได้แล้วนะครับดังนั้นตรงเนี้ย XRP เนี่ยถ้ามันไม่ได้ลงมาอีกรอบเนี่ยยังไงมันก็ขึ้นแล้วนะครับดังนั้นตรงเนี้ยก็คือถ้าใครที่เล่น spot คือการที่แบบว่าคุณชอบในเหรียญนี้แล้วคุณจะเก็บนะมันก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการที่มันจะเริ่มซื้อเก็บนะครับเพราะว่า ตรงเนี้ยมันก็เป็นช็อตที่แบบว่ามันก็สามารถที่จะมองได้ เพราะว่าถ้าหากว่าราคาเขาเนี่ยต้องการจะขึ้นไป 17 ดอลลาร์ 30 ดอลลาร์อะไรแบบเนี้ยคือตรงเนี้ยมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่มันราคามันก็ถูกกว่าเดิมอ่ะมันก็ดีกว่าซื้อ 3 ดอล3.5 อะไรประมาณเนี้ยนะครับดังนั้นก็ตรงเนี้ยมันก็เป็นจุดที่แบบว่าสามารถเล่นได้ แต่ถ้าเราพูดในมุมของตัว ลักษณะที่เป็นกราฟย่อยเนี่ย คือแอดมองว่ายังไงคลื่นก็ยังไม่จบนะครับยังไงก็คือราคาเนี่ยเดี๋ยวเร็วๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการปรับตัวลงมาอีกสักหน่อยก่อนนะครับแอดมองว่ายังไงก็เดี๋ยวก็จะมีลงมาอย่างแน่นอนนะครับเพราะด้วยความที่แบบว่าราคาเขาเนี่ยก็คือยังไงยังไงบอกว่ามันยังไม่จบอะมันจะทิ้งแท่งเดียวมันค่อนข้างจะแปลกหน่อยเพราะว่า มันไม่ได้มีคน คือเขาเรียกว่าคนตอนเนี้ยสภาวะมันไปทางส่วนใหญ่ละคือคนส่วนใหญ่เอ้ย คนที่แบบว่าเป็นคนขาดทุนส่วนใหญ่อะมันยังไม่ได้ผลประโยชน์นะครับดังนั้นตรงเนี้ยมันเลยทำให้แบบว่าแอดมองว่าถ้าราคามันจะลงมาอีกสักหน่อยอะ ให้แบบว่าคนได้เข้าให้คนแบบว่าได้ปิด short ให้คนได้แบบว่าเหมือนคนที่แบบว่าเขา long ไว้อะอีกรอบอะที่แบบว่าเหมือนกับเขาพอร์ตจะไม่แตกอะให้แบบว่าถ้ากราฟมีการปรับตัวลงมาแล้วเขาแบบว่าติดลบเพิ่มแล้วเขาเปิด future สาย long อยู่อะเออแล้วอยู่เขาไม่ปิดอะตรงนั้นอะก็คือแบบว่าเขาจะเสียเงินจริงๆละแล้วก็ คนที่ short อ่ะก็จะได้ผลประโยชน์ใช่ปะดังนั้นตรงเนี้ยคือพอคนที่ short ปิดปุ๊บตอนนั้นตลาดมันก็จะแบบว่าเหมือน reset reset หน่อยนะครับแล้วก็ตอนนั้นอะมันก็จะมีคนที่เสียและคนที่ได้จริงๆแล้วนะครับแล้วตรงนั้นแอดเลยมองว่าราคาเนี่ยอาจจะลงมาอีกเพราะด้วยความที่ผมว่ามันเหมือนมันช็อตเดียวมันค่อนข้างแปลกเพราะว่าถ้าภาพผมว่าเรามองแค่แบบว่า A B C ช็อตเดียวแล้ว C มันแบบเนี้ยมันค่อนข้างแปลกเพราะว่าด้วยความที่แบบว่ามันใช้เวลาแค่แบบว่าเนี่ย4 วัน 5 วันอะตรงเนี้ย wave A มันใช้ตั้ง13เห็นปะเนี่ยคือ C อย่างน้อยก็สักประมาณ15 วัน 20 วันอะประมาณนั้นอ่ะหรือประมาณเดือนหนึ่งก็ได้เงี้ยเนี่ย ก็คือ ประมาณปลายเดือนตุลาถึงประมาณเดือนพฤศจิกาเนี่ยประมาณเนี้ยแอดมองว่าราคามันก็จะบอกว่ามีการปรับตัวลงมานะครับประมาณเนี้ยก็คือมันก็จะบอกว่าเริ่มนิ่งๆแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าอาจจะโกลาหลหน่อยอาจจะแบบว่า เป็นช่วงที่ความคิดคุณเข้ามาเยอะแบบว่าเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แบบคิดไปเยอะเพราะว่าที่ความคิดคุณเปลี่ยนเยอะเพราะว่าคุณขาดทุนครับปัญหามันคือตรงนี้แต่ว่าถ้าหากว่าคุณเข้าใจในช็อตตรงเนี้ยว่าเนี่ยคริปโตมันเป็นยังไงแล้วก็มันขึ้นได้มันก็ลงได้แล้วก็มีวิธีการแก้ปัญหาที่แบบว่าก่อนเข้าไปแล้วอ่ะ มันจะง่ายเลยนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็คือ โดยสรุปแล้วนะก็คือถ้าใครที่แบบว่าติดอยู่ก็แอดเป็นกำลังใจให้นะครับก็คือเดี๋ยวเร็วๆเนี้ยแอดมองว่าต่อให้มันไม่ใช่เร็วๆเนี้ย ก็คือยังไงเดี๋ยวมันแอดมองว่ามันก็หลุดได้นะครับมันก็หลุดได้เพราะว่าถ้าเราเย็นๆอะไรไว้นะครับอ่ะโอเคนะครับก็ คลิปนี้นะครับแค่นี้แล้วกันก็ขอขายของเพิ่มเติมนะครับใครที่สนใจนะครับทางฝั่งตัว VP นะครับ VP ในแอดรับปรึกษาแล้วก็รับที่จะ พูดคุยนะครับว่าเนี่ยแนวทางที่จะต้องทำเนี่ยทำยังไงนะครับอันนี้ก็จะเริ่มอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับลดโปรโมชั่นจาก 10,000 บาทเหลือ 5,000 บาทครับส่วนใครที่แบบว่า อยากที่จะให้วิเคราะห์หรืออะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถที่สมัครขั้นต่ำได้ 20 บาท 80 บาท 300 บาทนะครับตรงเนี้ยก็คือเวลาสมัครเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้ช่องแชท คลิปไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวแอดจะมาลงวิเคราะห์ให้ในคลิปถัดไปนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้กันสวัสดีครับ